สวัสดีครับ เจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีของใหม่มา หนึ่ง สอง สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ สามชิ้นด้วยกัน แต่ว่าจะเป็นของที่เติมเงิน สอง ชิ้นนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นของที่อยู่ในกิจกรรมกาชา ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ พอกิจกรรมกาชาเดี๋ยวมีคนปิด กิจกรรมกาชารอบนี้ก็น้องสามารถเล่นฟรีได้ ยี่สิบเอ็ด รอบนะครับ ยี่สิบเอ็ด รอบ แล้วก็ลุ้นกันไปนะ เพราะว่ากิจกรรมกาชารอบนี้เนี่ยถ้าน้องเล่นเกมนะครับ น้องก็จะมีโอกาสได้มา หมุนกาชาฟรี แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบผมไม่ขี้เกียจเล่นผมใส่เปย์น้องก็หมุนไปเลยนะครับ ก็หมุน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 ไปนะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมรอบนี้ก็สายฟรีก็เปย์ไป เอ้ยสายฟรีก็เล่นได้ ยี่สิบเอ็ด รอบสำหรับคนที่ทำครบทุกภารกิจนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ครบก็อาจจะได้ลดหลั่นลงตามมานะ ลดหลั่นกันตามลงมา เออ นะ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง ผู้แสงแดดแสบตา เริ่มจากอันแรกนะครับ กิจกรรมแรกเนี่ยวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ พุธพฤหัสศุกร์สามวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรม ตัว นี้นะครับ ก็คือกิจกรรมเติมเงินเพื่อรับ เพื่อรับเพื่อรับเพื่อรับ ของฟรีนะครับ เพื่อรับของฟรี โดยที่ของที่เติมเงินแล้วรับฟรีก็คือนี่แหละ อันที่พี่ใส่อยู่นะครับ มีสองอันด้วยกัน อันแรกเนี่ยเราเติมเงิน เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ จะได้ หมวกอันนี้ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกก่อน หมวกนี้นะครับ เป็นหมวกสีเขียว แล้วข้างในก็เป็นหัวสีหัวใหญ่ๆ สีน้ำตาล อันนี้ เก้าสิบเก้า เพชร ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า นะครับ สามวันด้วยกัน ส่วนถ้าเกิดน้องเติมเงินราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เอา เอาต้องมาหาใหม่ ถ้าน้องเติมเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า น้องจะได้หนวด อันนี้ อยู่ไกลเหลือเกินสีฟ้า นี่หนวดนี้นะครับ ใส่คู่กันจะเป็นแบบนี้ ใส่คู่กันให้ดูกัน แต่ถ้าเกิดใส่แยกกันนะครับ กับส่วนหัวก็เป็นอย่างนี้ นี่ ก็ใส่ นะ น่ารักดี น่ารักดี เท่ดี หนวดแบบอารมณ์แบบเหมือนชาวไวกิ้งอ่ะ ถ้าอยากได้ ก็ เติมเงิน เก้าสิบเก้า ได้หมวก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้หนวดนะ ถาวรนะครับ ถาวร ซึ่งเวลาเติมเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ นี่มันจะอยู่ตรงสิทธิ์เติมเงินตรงนี้นะ ก็เข้ามาดูได้ เท่านี้ ถ้ามันยังไม่ขึ้นตรงนี้อย่าเพิ่งเติมนะครับ รอให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยเติมนะ ต่อมาอีกกิจกรรมหนึ่งที่บอกนะ ชุดสวยงามมากๆนะชุดอย่างเท่
My music mystifies.
ความจริงก็มีคนถามว่าพี่ อาร์ตครับ
Rock to my rhythm.
I helped start the Techies.
นี่ชุดผู้หญิงที่เป็นหัวเอาหมวยขาวมีชุดผู้ชายคู่ไหมครับ เพราะว่าผู้หญิงมันสวย มีนะครับ ชุดผู้ชายคู่ก็คือกิจกรรมอันนี้นะครับ เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบสามถึงสิบเก้า สิบสาม อ่ะ สิบสามถึงสิบเก้า กิจกรรมนี้น่าจะเริ่มตอนเช้านะครับ ประมาณ สิบโมง เก้าโมง ไม่ต้องรอเที่ยงคืนนะครับ ส่วนเล่นยังไง แล้วก็สายฟรีเล่นยังไง เดี๋ยวบอกขอรีวิวชุดก่อนแล้วกันนะ ชุดนี้ก็จะเป็นปีศาจที่เข้ากับตัวผู้หญิงนะ เท่มาก จะเป็นแบบมือปีศาจ หมุนให้ดูแบบใกล้ๆก่อน ส่วนเท่สุดคงไม่พ้นหน้ากากนะครับ เนื่องจากว่าหน้ากากเนี่ยมันลอยได้ นี่มันอยู่ที่หน้ากากนะ ไม่อยู่ที่ทรงผมนะอย่างเท่บอกเลย รีวิวให้ดูดีกว่านะครับ โอเค part แรกเป็น part ทรงผมนะครับ ทรงผมตัวนี้ก็ โอ้ทรงผมมันอาจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อด้วย เสื้อมันแอบบางนี่ อ่าโอเค ทรงผมนะครับ เป็นทรงผมแบบเสย แต่ว่ามีจะงอยลงมาข้างหน้านิดนึงนะ เหมือนพวกตัวลายในการ์ตูนนะที่ชอบมีจะงอยโผล่มา ข้างหลังก็จะเป็นผมแบบยาวๆ แต่ว่าปัดมาข้างหน้า ปกติผมยาวชอบปัดไปข้างหลังใช่ไหมอันนี้ปัดมาข้างหน้านะครับ มีไฮไลท์สีทองนิดๆ อยู่ที่ทรงผม ต่อมาชุดนะครับ เสื้อนี่จะเป็นเสื้อโค้ทนะ มีความแบบจีนๆ ปีศาจจีนๆ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แขนสองข้างเนี่ยจะมีรอยแบบเหมือนเป็นฟันปีศาจสีทองอยู่ครับ ตรงกลางมีผลึกอะไรก็ไม่รู้ แล้วเอฟเฟกต์ของเสื้อคือจะมีมือปีศาจออกมาสองอัน ออกมาพี่ ฮึ ฮึ เออ แขนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะมีเป็นลายนะครับ เหมือนเป็นแบบพลังปีศาจ ส่วนรองเท้าค่อนข้างธรรมดา รองเท้าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เท่านี้ อันที่เหลือนะครับ ก็จะมีกางเกง แล้วก็หน้ากาก นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวงง ตานี้ก็ได้นะครับ โอเค กางเกง กางเกงจะเป็นเหมือนฟันล่างของปีศาจงับขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเกาะตรงเท้านิดหน่อย ตรงแข้ง ตรงแข้ง ส่วนหน้ากากอย่างที่บอกว่าเท่มากนะครับ หน้ากากนี้เนี่ยจะเป็นหน้ากากปีศาจ แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ด้านหนึ่งลอยขึ้นมานะ หน้ากากฝั่งขวาเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาตลอดเวลา แล้วก็มีไฟขึ้นมาด้วย โคตรเท่เลยดิ โคตรเท่ ใส่กระหมวกนี้ยิ่งเท่ ถ้าอยากได้กิจกรรมเล่นยังไงนะครับ
I helped start the Techies.
แบบสายเติมก่อนแล้วกันนะสายเติมก่อนสายเติมเนี่ย
Maybe it's time for me to start another story.
สุ่ม ครั้งละสิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็ห้าครั้งจะเจ็ดสิบเก้าเพชรนะห้าครั้งก็จะถูกกว่าหน่อย ก็ถ้าห้าครั้งก็จะเหลือครั้งละสิบหก นะ ครั้งละสิบหกเพชรนะปกติสิบเก้าเพชรห้าครั้งเหลือครั้งละสิบหกเพชรก็ห้าครั้งเจ็ดเก้าเพชร สุ่มไป ง่ายๆก็สุ่มก็มีโอกาสออกอันนี้ นะแต่สิ่งที่ทำให้ มันต่างจากกิจกรรมอื่นคืออะไร นะครับ คือ มันจะมีจำนวนจำกัด ของรางวัลใหญ่ด้วย ต่อวัน เออเพราะฉะนั้นต่อวะต่อรอบต่อรอบไม่ใช่ต่อวันมันจะแบ่งเป็นรอบๆอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่ารอบมันยังไงเนาะ มันจะมีบอกในเกมแหละ รอบหนึ่งก็จะมีจำนวนรางวัลใหญ่จำกัดเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องรีบไปแข่งกันสุ่มถ้ารอบนั้นหมดน้องอาจจะแบบเออรอรอบต่อไปค่อยไปสุ่มก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้สายฟรีเล่นได้ก็คือ นะ ทุกวัน ทุกวันเนี่ยมันจะมีภารกิจมาให้ทำ ตอนที่มัน reset นะครับ ภารกิจมันก็จะมีเช่นแบบเข้าไปในเกมนะครับเล่นเกมหนึ่งเกมฆ่าศัตรูสามคนนะครับเล่นเกมกับเพื่อนเกมหนึ่งเล่นหกเกมเล่นโหมด โดดร่มเล่นโหมด สี่ วี สี่ อะไรพวกนี้ ซึ่งหนึ่งภารกิจเนี่ยน้องจะได้สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง วันหนึ่งน้องสามารถทำได้สามภารกิจ มีกิจกรรมเจ็ดวันสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นถ้าน้องเข้ามาทำภารกิจทุกวันวันละสาม สาม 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 สามเนี่ยน้องก็จะมีโอกาสสุ่มฟรีได้ยี่สิบเอ็ดรอบ หรือว่าน้องจะแบบทำเสร็จสามอันผมสุ่มเลยก็ได้วันนี้ผมเผื่อผมได้ก็ได้นะครับถ้าน้องได้ไปก็คือได้ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากเติมเงินเพิ่มก็ตามใจ นะไม่งงนะก็คือเป็นกิจกรรมกาชาที่หมุนได้ตามปกติสำหรับคนที่อยากเติมส่วนใครไม่อยากเติมหรือใครอยากลองลุ้นของฟรีก่อนก็เข้ามาทำภารกิจวันละ สามรอบสามภารกิจก็ได้วันละสามรอบ แล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะมีจำกัดในแต่ละรอบนะครับ จบ แค่นั้น สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย